สวัสดีครับ ผมปัญญาประดาพล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปางตาไวพร้อมด้วย
ผมนายอานนท์จันทพิมพ์ อบตหมู่7บ้านคลองปลาสร้อยครับ
วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลปางตาไวเรามานำเสนอ เกษตรกรนะครับ ที่เป็นผู้ปลูกผักนะครับ ในเขตของบ้านคลองปลาสร้อย ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำนะครับ บรรยากาศดีอากาศดีนะครับ เพราะฉะนั้นพืชผักที่ปลูกที่นี่ดีแน่นอนครับ แนะนำตัวเองเลยครับเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอรุณทองสุขครับ อยู่หมู่7เป็นเกษตรกรที่ปลูกผัก ที่บ้านคลองปลาสร้อยนี่ครับ
ที่เราปลูกนี่หลายชนิดไหมครับ ดูที่กล้อง
ก็ หลักๆก็จะเป็นคะน้ากวางตุ้ง แล้วก็ต้นหอมครับ
ตลาดที่เราส่งที่ไหนครับ
ก็มีส่งตลาดคลองลานครับ แล้วก็ แม่ค้า ทั่วๆไปครับ
ปัจจุบันเรามีเครือข่ายที่จะ กระจายสินค้า ของเกษตรเรา หรือยังครับ
นี่ยังครับ
ยังมีความต้องการที่อยากให้มีเครือข่ายในการส่งสินค้าการเกษตรไหมครับ
ก็อนาคตก็ ว่าจะทำอยู่ครับ
คิดว่าถ้ามีการมีเครือข่ายแล้วมีการส่งพืชผักสวนครัวเนี่ย ต้องขยันมากขึ้นนะ เพราะว่าอาจจะมีออเดอร์จาก
ครับ
หลาย ๆ ที่นะครับ เข้ามาสั่งของเรา เพราะว่าพื้นที่เราเป็นพื้นที่ที่ มีความอุดมสมบูรณ์ บรรยากาศดีนะครับ รอบล้อมด้วยภูเขานะครับ ของอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ อันนี้ก็ อยากจะให้เราได้เห็นภาพหลาย ๆ ภาพนะครับ ของเกษตรกรเรา อยากให้เกษตรกรเราได้ฝาก เบอร์โทร
ครับ เบอร์โทรครับ 0932265535 ครับ บ้านเลขที่ 166 หมู่ 7 ตำบลปางตาไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชรครับ